เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ สาขาหนึ่งถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะคะก็พามาชมกับเจ้า Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ E Plus นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคานะคะน่ารักมากเลยนะคะ ใครๆก็จับต้องได้นะคะ คันนี้ไมล์วิ่ง เก้าหมื่น นะคะ กิโล เชื้อเพลิงดีเซล เกียร์แมนนวล บอกได้เลยว่าสภาพพร้อมใช้งานสภาพเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ไม่ควรพลาด คันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครรอคอย ใครต้องการ ใครชื่นชอบนะคะ ห้ามพลาดคันนี้เลย ทะเบียนบอใบไม้ทอทหาร เจ็ดสองสองแปด นะคะ ชัยนาท ก็ตัวนี้รอโอนย้ายทะเบียนมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะคะ เป็นตัวยกสูง ด้านหน้ามาพร้อมกับไฟสวยๆนะคะ ไฟ multi reflector แล้วก็ไฟ Daytime Running ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ก็มาพร้อมแบบโครเมียม สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ แล้วก็โลโก้โตโยต้านะคะ ใหญ่ๆชัดเจนแบบนี้สวยงาม รถคันนี้นะคะ ไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุ นะ ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้น้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะคะ ใครอยากได้นะคะ เป็นเจ้าของโดยฟรีดาวน์แล้วก็ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินแบบนี้นะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ เศรษฐกิจแย่ๆนะคะ เราต้องออกรถฟรีดาวน์ แย่รถไปทำมาหากินด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ห้ามพลาดเลยจริงๆ ติดต่อมาหาน้องจ๊ะจ๋าได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลย ในส่วนของล้อนะคะ ล้อมาพร้อมยางนะคะ ปีลึกๆปีใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของขอบ อ่ายางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า แม็ก ขอบ สิบหก นะคะ ได้ยางดอกใหญ่ๆแบบนี้เลย ใครที่สนใจใครที่รอคอยห้ามพลาดเลยจริงๆ แล้วก็ในส่วนของใต้ซุ้มล้อนะคะ สภาพสวยเดิมพร้อมใช้งาน บันไดทางขึ้นสภาพเดิมสมบูรณ์แบบไม่ช้ำไม่ชำรุดนะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถสีบอล ข้างประตูนะคะ มาพร้อมสัญลักษณ์ไฮลักซ์แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า แล้วก็มาพร้อมซุ้มนะคะอ่าคิ้วนะคะกันศาสตร์ อันนี้ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของ โครเมียมนะคะ ก็เป็นที่เปิด นะคะ ที่กันรอยเล็บมาให้เรียบร้อย ส่วนสีนะคะ สีตรงนี้นะคะ เป็นสีบอลบอลสีบอลเดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่เคยผ่านการกลับสีนะคะ ไม่เคยผ่านการเปลี่ยนเล่มมานะคะ ตัวนี้เดิมทั้งคันนะคะ วารันตี ร้านนะคะ มีให้ครบนะคะ อันนี้คือสภาพใต้คัสซีนะคะ สภาพเอ่อ เลขตัวถังนะคะคมชัดลึกนะคะเห็นชัดเจนนะคะได้แม็กสวยๆนะคะใหม่ๆสีชาแบบนี้นะคะดูลงตัวมากกับรถสีบอลนะคะใครที่อยากได้อยากเป็นเจ้าของและรอคอยรถรุ่นนี้โฉมนี้นะคะแล้วก็ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะส่วนด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังสำหรับกันชนท้ายนะคะกันชนด้านท้าย แล้วก็ ที่เปิดฝาท้ายกระโปรงนะคะที่เปิดฝาท้ายนะคะไม่ใช่กระโปรงนะคะที่เปิดฝาท้ายนะคะก็เป็นแบบโครเมียมแล้วก็มีกล้องมองถอยหลังมาให้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะมีเป็นดวงไฟตาที่สามมาพร้อมสัญลักษณ์โตโยต้านะคะส่วนไฟท้ายเป็นแบบเหลี่ยมนะคะแบบหลอดไส้ทั้งไฟถอยไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟผ่าหมานะคะเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยอ่ะเรามาดูในส่วนของ liner กันนะคะส่วนตัวนี้นะคะ liner นะคะก็เป็นสภาพเดิมๆนะคะจะเป็นโลโก้ของสัญลักษณ์โตโยต้านะคะแล้วก็ด้านขอบ liner ข้างกระบะก็จะมีที่ยึดสำหรับยึดสัมภาระนะคะขนของนะคะ น็อตทุกตัวไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับรอยสีมาร์กไม่มีรอย รอยสีมาร์กยังอยู่ที่เดิมนะคะรอยเม็ดอาร์คไม่มีรอยโป๊สีพ่นสีนะคะรอยสนิมยังไม่มีขึ้นเลยนะคะไม่มีรอยแตกรอยหักนะคะ liner นะคะยังแน่นๆหนึบๆนะคะไม่รั่วนะคะแน่นอน อันนี้ก็คือให้ดูโครงสร้างนะคะสำหรับ รถคันนี้นะคะสภาพเดิมๆสวยๆนะคะอ่ะแล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ด้านข้างประตูฝั่งนี้นะคะก็จะมีสัญลักษณ์คำว่า P-Runner นะคะตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่ติดตักจากโรงงานนะคะเป็น P-Runner นะคะคำว่า P-Runner ก็คือตัวยกสูงนั่นเองนะคะตรงนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆไปไว้ใช้งานไปไว้คู่ใจได้เลยเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะพี่น้องนะคะไปดูภายในกันอ่ะ สำหรับภายในก็จะเป็น smart cab เปิดได้นะคะสภาพเปิดเข้ามายังกลิ่นหอมอยู่เลยนะคะตรงนี้ก็จะมีตรงที่แผงประตูจะมีดอกลำโพง นะคะที่วางขวด น็อตไม่มีรอยขยับ นะคะทุกตัวเลย อ่ะ สวยๆเดิมๆ อันนี้ก็คือแผงประตูนะคะแผงประตูจะเป็นสีดำนะคะแล้วก็มีที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะยาวมาถึงฝั่งนี้เลยแล้วก็ที่วางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรได้นะคะตรงนี้ก็ได้สวยๆปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะสภาพไม่ช้ำเลยนะคะแล้วก็มีตู้เย็นนะคะน้อยนั่นเองตู้เย็นเล็กตู้เย็นน้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีขนาดจอเนนะคะขนาดจอเจ็ดนิ้วนะคะ ได้มาในส่วนของแอร์แบบอนาล็อก เกียร์ manual นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะคะจะมีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้แล้ว แล้วก็ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเบาะที่สภาพสมบูรณ์แบบเบาะเบาะที่สภาพไม่ช้ำนะคะทำยังไงก็ดูสวยดูใหม่นะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ กระบะแคบก็สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ สามารถใช้งานได้นะคะ ปกติเลยนะคะ กว้างนั่งโดยสารแล้วดูไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ ใครที่เป็น เอฟ ซี นวัตอาใครที่เป็น เอฟ ซี Toyota แล้วก็ใครที่อยากได้เป็นเจ้าของคันนี้ ก็รีบติดต่อเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันนะคะ ตัวนี้เขาให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะคะสำหรับตัว Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด ตัว E Plus นะคะ ด้านฝั่งข้างคนขับนะคะ ก็จะมีในอ่าแผงประตูนะ เอาแผงประตูก่อนอันดับแรกนะคะ แผงประตูก็จะมีในส่วนของปุ่ม central lock ปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ก็คือฟังก์ชันนี้ก็ให้มาเยอะพอสมควรนะคะ ให้เยอะมามากๆเลยนะคะ สภาพนี่คือแผงประตูนะคะ สภาพใหม่ๆนะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เป็น multifunction แล้วก็ สภาพพวงมาลัยไม่มี รอยถลอก ไม่มีรอย ขาด ไม่มีรอยรุ่ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคันนี้ไมล์วิ่งน้อยจริงๆนะคะ ไมล์วิ่ง เก้าหมื่น นะคะ ไมล์วิ่ง เก้าหมื่น ก็บอกให้รู้เลยว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยนะคะ ใช้งานไม่หนักนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีรักษาดี นะคะ กับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นช่วยผ่อนนะคะ ผ่อนนาน เก้าสิบ วันอ่าช่วยผ่อนนาน หก เดือนนะคะ หรือเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี หรือเลือกรับขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกขับอ่าเลือกส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศ ตัวนี้นะคะ ดอกเบี้ยอ่าตัวนี้นะคะ เงื่อนไขอยู่กับที่บริษัทกำหนด แล้วก็ขึ้นอยู่กับหน้าเครดิตลูกค้านะคะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะอ่าเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ว่าตรงนี้น่าสนใจยังไงนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะคานหน้า นะคะคานหน้าก็เป็นสภาพเดิมเดิมไม่มีรอยแก้ไข ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยดึงรอยเคาะนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวาทุกตัวไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับ โอ้โห ท่านผู้ชมนะคะค่าถ้าถ้าใหม่กว่านี้นะคะ ก็น่าจะเป็นป้ายแดงแล้วนะคะ สังเกตจากการที่ น้องจ๋าแพนกล้องให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฉนวนกันความร้อนนะคะ รอยเม็ดอาร์คที่ฝากระโปรง สัญลักษณ์มอกบอกระวังความร้อนปรับอากาศความร้อนนะคะ ทุกอย่างนะคะ อยู่ในสภาพ perfect สมบูรณ์ทั้งหมดนะคะ รถคันนี้นะคะ ตรวจสอบ story ที่มาที่ไปได้หมดนะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะ ไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราเป็นรถคัดเกรดนะคะ คุณภาพแล้วก็ราคานะคะ สามารถจับต้องได้นะคะ ความสวยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาซื้อทีเดียวจบแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปต้องไปทำโน่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ป้ายแดงออกมายังไง เจ้าของเดิมมายังไง เราตั้งขายอย่างนั้นเลยนะคะ ก็อาจจะมีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามภาษารถมือสองรอยขีดรอยข่วนธรรมดานะคะ เราเก็บงานให้ลูกค้าแน่นอน สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากไว้ก่อนเลยว่าออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการ พนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจ หรือว่าจะเป็นอาชีพอิสระค้าขายนะคะ ออกได้ฟรีดาวน์ทั้งหมดนะคะ ขอให้มีเอกสารยืนยันรายได้ แล้วก็ เครดิตปกตินะคะ หรือว่าไม่เคยมีประวัติเครดิตเลย ตัวนี้ก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋านะคะทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับเจ้า Toyota Revo ปี สองพันสิบแปด สองจุดสี่ E Plus นะคะ สวัสดีค่ะ